อ่าหมุนเครื่องไปครับ เราจะตั้งวาล์ว
ตั้งวาล์ว
อันนี้วาล์วอะไรเปิดครับ
อันนี้ปลายเสียงครับ
วาล์วเสียเปิดอ่า
ครับผม
วาล์วเสียเปิดอ่าหมุนไป เปิดแล้วปิดเห็นไหม
ใช่ครับ
ตัวทีมาตรงเลยใช่ไหม อ่าตัวทีมาตรงหมุดตะแกรงพัดลม
ตรงแล้วครับ
อันเนี้ยเป็นจังหวะ overlap นะวาล์วมันยันอยู่เห็นไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าเราจะตั้งวาล์วในจังหวะไหนครับ
จังหวัด จังหวัด
อัดสุด
อาบสุขครับ
อ่า หมุนไปครับ วาล์วอะไรเปิดครับ
วอล ไฟเสียงครับ
วาล์วไอดี
วอไอดีครับ
วาล์วไอดีเปิดอ่าเป็นจังหวะดูดอ่าเปิด
ครับ จังหวัดดูครับ
ดูดแล้วก็ วาล์วไอดีปิดก็เป็นจังหวะอัดใช่ไหม
จังหวัดอาครับ
เรา mark ตัวทีตรงยัง
ตรงครับ
อ่านี่เราจะตั้งวาล์วในจังหวะอัดสุดนะ
ใช่ครับ
เห็นไหมวาล์วไอดีเสียเป็นอิสระก็คือมันต้องขยับได้
ใช่ครับ
ลูกสูบจะอยู่ศูนย์ไตบนเห็นไหม
ใช่ครับ
ถ้า mark ตะแก mark ตัวทีมาตรงหมุดตะแกรงพัดลมเมื่อไหร่ ลูกสูบจะอยู่ศูนย์ไตบน ลูกสูบจะอยู่ศูนย์ไตบนสองครั้งก็คือจังหวะอัดสุดกับจังหวะคลายสุดนะ
ไทยสุด
โอเค อ่า อ่าเดี๋ยวเราไปตั้งวาล์วนะครับเครื่องของเรา อ่า